หิ้งพระอย่างเงี้ยมันควรจะมีพระนะไม่มีพระนะเป็น
อ่า
<laughs> เขาเอาไรเดอร์อุลตร้าแมนไปวางไว้บนหิ้งพระอย่างเงี้ยจุดเริ่มต้นมาก็คือเมมเต็ม
อ่าฮะ เต็มเต็มโอ้โห
เมม พุ่งไปเท่าไหร่
อ่าฮะโอ้โหไปไกล
ไปไกลอะ <laughs> นี่สองใบนี้พี่ปอพี่ปอยูโรพี่ปอน่ารักมากขอบคุณพี่ปอด้วยนะครับนี่พี่ปอให้ผมมามีลายเซ็นพี่ปอด้วย
ไปไกล อ๋อพี่ปอ อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม โอ้แล้วมันจะได้ไหมวะเนี่ยต้องใช้เวลาผมเคยเห็นในรีวิวช่องไหนไม่รู้ว่าเขาประกอบอ่ะ
ผม ไม่รู้เหมือนกัน เจ็ดชั่วโมงอะ
เออดูไม่ออกหรอกจริงๆ
สีแบบมันเงาเงาเนาะเนียนเงาเงามันมีทั้งหมดห้าตัวใช่ป่ะแล้วพอมันเอาตัวนู้นตัวนี้มาสับกันได้อะมันเลยมีการประกอบได้ทั้งหมดสามหมื่นสี่
เนียนเลยอ่ะจริงๆ ครับ อ่าอ่า ใช่ โอ้ย
สี่พันกว่าแบบ
เฮ้ยอันนี้ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ยอ๋อตัวเดียวเลยต้องมีตัวหนึ่งที่แบบว่า
ตัวเดียวเลย
หวงหวงที่สุดเลย
มันห่วงคนละแบบอ่ะพี่ดน
ไม่เอาตัวเดียวที่แบบว่าห้ามห้ามยุ่งกับตัวนี้เลย
เอาตัวเดียวเหรอ เก็บหุ่นอะยังไม่เหนื่อยเท่าเก็บเซนเซย่าเลยพี่ดนก็ครบเลยมีกล่องด้วยนี่กล่องอยู่นี่อาวีโรโบ
อ่าฮะ อ่ะ อ่ะโอ้นี่โอ้ กล่องเก่ามาก
อันนี้กล่องหนึ่งเก้าเก้าหก
โอ้โห
พี่ดน
เป็นรายการที่ชื่อว่ากว่าจะเป็นครีเอเตอร์แขกรับเชิญคนแรกของช่อง ดลนี่Xseed เลยนะ
โอ้โหขอบคุณครับ
นะฮะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันว่าคุณตี้คือใคร
สวัสดีครับผมตี้นะครับจากช่อง YouTube Slam Review ครับผมถ้าเกิดเอ่อจะไปติดตามผมก็ไปติดตามผมได้ที่ช่อง YouTube
อ่า
Slam Review
ครับ
แล้วก็เพจ Facebook Slam Review Studio
อาชีพคุณตี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ผมทำธุรกิจอยู่กับที่บ้านครับพี่ดนแล้วก็มีธุรกิจตัวเองด้วย
อ่าฮะ อ่า
อ่าก็จะเป็นเกี่ยวกับขายโมเดลของเล่นนี่แหละขายหุ่นซูเปอร์เซนไตอะไรเงี้ยแล้วก็รับออเดอร์จากลูกค้ามาอีกทีแล้วเราก็จะไปตามหาของให้ลูกค้าครับพี่ดน
อ่า ครับผมครับผม อืม ครับผม
ช่อง YouTube ด้วย
อ่าอันนี้คือหลักๆเลยนะฮะผมจุดเริ่มต้นดีกว่าที่คุณตี้มาทำ
อ่า ใช่ครับ
YouTube เนี่ยมาได้ยังไง
จุดเริ่มต้นของผมมันมีสองช่วงแล้วกัน
นะครับ
ถ้าเกิดช่วงแรกอ่ะคือผมอาจเคยไปบ้านพี่คนนึงเขาพาผมอะไปดูของสะสมที่บ้านเขาเนาะตู้เสื้อผ้ามันควรจะมีเสื้อผ้าใช่ไหมปรากฏเขาเปิดมาให้ผมดูอะไม่มีเสื้อผ้าสักตัวเลยมีแต่หุ่นซูเปอร์เซนไตมีกันดั้มมีหุ่นเบฟผมก็เลยเฮ้ยเออเจ๋งดีว่ะแปลกดีว่ะ
ครับ อ๋อ อ่า เออเออเออ
หิ้งพระอย่างเงี้ยมันควรจะมีพระนะไม่มีพระนะเป็น
อ่า
<laughs> เขาเอาไรเดอร์อุลตร้าแมนไปวางไว้บนหิ้งพระอย่างเงี้ยเอออันอันอันนั้นคือแบบเออผมอยากจะแบบถ่ายทอดเรื่องราวเนี้ยออกมาให้ชาวบ้านได้ดูจังเลยอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดจะทำนะแต่ถ้าเกิดเริ่มเปิดช่องเลยเนี่ยเออทำมาจากทาง
อ่าฮะ เออแปลก อ๋ออ่าคือ
TikTok ก่อน
อ่าฮะ
เราก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ในมือถือเนาะปรากฏถ่ายไปถ่ายมาเราก็ไม่อยากลบไงปรากฏเมมเต็ม
ครับ เต็มเต็มอืม
อ่าแล้วก็ไม่ได้ไปซื้อเมมใหม่ด้วยก็เลยเฮ้ยเราก็รับอัพโหลดคลิปวิดีโอเราลง
อืมอืม
TikTok สี่อะไรเงี้ยปรากฏเฮ้ยมันก็มีคนติดตามตอนนั้นณณเวลานั้นเนาะประมาณปีเอ่อสองพันสิบเก้า
อ่าอ่า อ่า
สองพันยี่สิบประมาณนี้เนาะมันก็มีคนติดตามเข้ามาดูเราอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเอ้ยถ้าเกิดอย่างนั้นเราทำไมเราไม่ทำทั้งทั้งสองทางไปเลยล่ะทำทั้งเอ่อ
ครับ อืม
YouTube แล้วก็ TikTok ไปด้วยไปไปทีเดียวเลยอย่างเงี้ยจุดเริ่มต้นมาก็คือเมมเต็ม
อ่า เต็มเต็มโอ้โหเออเป็นจุดเริ่มต้นที่แปลกเหมือนกันนะเมมเต็มแล้วมาเป็น
เมม
YouTube นี่มันงงๆเหมือนกัน
เอ่อตอนนั้นเปิดมาเราไม่ได้คิดมาไกลขนาดนี้ไม่มีคนดูเราก็เก็บไว้ดูเองเพราะว่านะมันเหมือนเป็นไดอารี่ของเรา
อ่า นี่ถูกต้อง ครับผมใช่ใช่เหมือนเหมือนความคิดผมเหมือนกันตอนแรกก็ทำไว้เพราะว่าไม่มีที่เก็บกะว่าเอ้ยมีโมเดลเยอะอยากทำเก็บไว้โชว์แบบว่าเก็บไว้ดูเองตอน
ครับผม <laughs> อ่า
อนาคตข้างหน้าแต่ว่าไม่รู้จะเก็บไว้ไหนเดี๋ยวไว้ในคอมเดี๋ยวมันฮาร์ดดิสก์พัง
เออ อ่า
ภาพหาย
ใช่พี่
ก็เลยทำลง YouTube ไปทำไปทำมาก็เหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยจุดเริ่มต้นเดียวกันเลยนะครับผมตอนนี้ทำมากี่ปีแล้ว
ครับ อ่าจุดเริ่มต้นเดียวกัน
YouTube
ผมอะเริ่มเปิดหนึ่งเมษายนสองพัสองพันยี่สิบ
ด้านด้าน
สองพันยี่สิบช่วงโควิดพอดีเลยเป๊ะๆเลยว่างอ่ะเริ่มคิดว่าตัวเองจะจริงจังอ่ะแค่ปีนึงเองกำลังจะเข้าปีที่สองครับเพราะว่าสิบคลิปแรกอ่ะผมไม่รู้หรอกว่าผมจะจะไปเวไหนอ่ะเขาเรียกว่าลองลองดูลองไปเที่ยว
อืมอ่าฮะ เอ้ยโอ้ว่าง <laughs> ไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ย อืม อ่า อ่า ลองดู อ่า
ไปคาเฟ่ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าพอคลิปที่สิบเอ็ดเราเริ่มแบบเฮ้ยเราอยากรีวิวรีวิวของที่เราชอบแล้วคืออย่างงี้ผมเหลือบไปเห็นหนังสือที่ผมสะสมอยู่ผมมีหนังสือแบบผมก็เก็บหนังสือเหมือนกัน
อืม อ่า ครับผม
วันนั้นผมเห็นเออเฮ้ยเรามีหุ่นซูเปอร์เซนไตนี่หว่าเอ้ยเราเราถนัดทางด้านนี้นี่หว่าทำไมเราไม่นั่นแต่ตอนนั้นของผมก็ยังแบบยังน้อยอยู่แล้วก็ไม่ได้มีสถานที่ที่จะรีวิว
อ่าอ่า อ่า
อ่าต้องบอกก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดตรงเนี้ยเท่าเท่าที่เห็นอะคือคือผมเพิ่งมาอยู่
อ่าฮะ อ๋อครับผมก็
อ่า ก็ยังไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยรีวิวมันมันไม่สะดวกเนาะก็เลยไปขออนุญาตพี่คนหนึ่ง
ครับครับ อ่าฮะ อืม
ที่พี่ท่านหนึ่งอะผมขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะ
อ่าบอกเลยบอกเลย
<laughs> พี่อู๋ผมขอบคุณพี่อู๋นะเออให้ให้ผมแบบได้เข้าไปถ่ายเอ่อเปิดเปิดซิงที่บ้านพี่อู๋นะ
<laughs> เผื่อเผื่อเผื่อ เออ <laughs> จุดเปลี่ยน
<laughs> จนทำให้ผมมีแบบวันนี้นะเออผมขอบขอบคุณครับ
อ่าจุด อ่าครับผมมาฮะ
ก็เขาก็เฮ้ยมาเลยมาไปไปไปถ่ายบ้านพี่ด่านถ่ายที่บ้านพี่เขาได้เลยอะไรเงี้ยแต่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดไงพี่
อืม อืม
แต่เขาเอ้ยไม่เป็นไรมาพอไปถ่ายโหเขาแบบสะสมเยอะมากเลยอะไรเงี้ยเขาเอากล่องอะพี่ไปไว้ใต้ฝ้าอย่างเงี้ย
อืม ฮะ อ๋อ
ใต้ฝ้า
<laughs> เฮ้ย
ผมแบบเอ้ยมันไว้ได้เหรอ
เออ เออเว้ยเหมือนเหมือนซ่อนอะไรสักอย่างที่มันลึกลับมากเลยนะเออ
ใช่ใช่เออมันก็เจ๋งดีอะไรแต่ผมไม่ได้ถ่ายตรงนั้นออกมานะ
เออเออ ครับผมมา
อ่าก็ก็ถ่ายอันนั้นก็คือแบบเปิดประเดิมคลิปแรกก็ลองลองดูปรากฏวิวอ่ะมันดีกว่าทั้งสิบวิวที่ผ่านมาพี่
ครับผม อืม อ๋อคือจุดเปลี่ยนเลยนะจุดเปลี่ยนความคิดด้วยแล้วก็แบบมีกำลังใจด้วยป่ะหรือว่างั้น
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ผมก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่าเราต้องมาเวแบบสัมภาษณ์คนวะคนอาจจะอยากดูการแนวเปิดบ้านเพราะเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนทำอาชีพอะไร
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะใช่
สะสมอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย
อ่าจุดเริ่มต้นว่าเป็นยังไงนะฮะโอ้โหมาแบบแปลกๆเลยนะเมมเต็มเออเมมเต็มแล้วก็อ่ามันอย่างน้อยก็คือสะสมของอยู่แล้วแล้วก็มีความชอบด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับพี่ เมมเต็ม ใช่ ครับ
ก็เลยทำตามความชอบก่อนอ๋อ
ครับผม
โอเคครับผมแล้วมีเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกท้อบ้างไหมตั้งแต่ทำ YouTube มามีไหม
ตอนเนี้ยนะตั้งแต่เริ่มทำมาพี่เอาจริงผมสนุกกับมันนะผมรู้สึกผมทำไปแล้วผมสนุกกับมันอ่ะ
อ่า อ่า อิจฉาจังอิจฉาจังเลย
เออผมผมรู้สึกผมสนุกกับมันทั้งทั้งที่ทำแล้วตั้งแต่คลิปแรกยันล่าสุดอะ
<laughs> เออ อ่ะฮะ
ถามว่าได้เงินไหมยังไม่ได้หรอก
อืม
ใช่ไหม
ยังไม่ได้มันเออ
มันมันต้องรอระยะเวลาของมันใช่ไหมพี่ดนกว่ากว่าจะได้เงินเขามามันมันนั่นแต่ผมไม่ไม่ได้มองว่าตรงนั้นเป็นอุปสรรคผมเลยนะผมทำเพราะว่าผมผมชอบผมอยากถ่ายถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ที่ผมได้ไปเห็นมา
ทำ อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
เผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ดูอะไรอย่างเงี้ยพี่ดนอืมก็เลยแบบไม่ไม่ท้ออ่ะมีมีแต่อยากก้าวข้ามอย่างเดียวเพราะว่าผมโตมาตั้งแต่ศูนย์
อืม ไม่ไม่มี อืมดีดีดี
sub อ่ะเริ่มต้นคนติดตามผมเจ็ดคนอ่ะเจ็ดคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนะคุณพ่อคุณแม่ผมพี่สาวน้องสาวแล้วก็แล้วก็เรียกลูกน้องอีกสอง <laughs> มานี่มานี่มาขอกดติดตามหน่อย
อืม อ่า อ่าคุณพ่อแม่ <laughs> เอออัน อันนี้น่าจะเป็น creator ทุกคนนะแรก แรกๆผมก็เป็นเหมือนกันแรกๆผมก็เนี่ยแหละเอาพ่อแม่พี่น้องอะมากดนั่งดูนั่งอะไรของตัวเองหมดเลย
จุดเริ่มต้นมาจากครอบครัวก่อนอ่าสถาบันครอบครัวก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยโตมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม ใช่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  ใช่อ่า
อ่าสิบคลิปแรกผมนี่ happy มากเลย
อ่ะฮะ
เอ๊ะใครมาดูอีกสามคนนะเพราะว่าเจ็ดคนนั้นมันมาจากครอบครัวเรา
อืม อ่ะคือ คือคนนอกแล้วอันนี้ไม่รู้แล้วว่าเป็นใคร YouTube มันดูไม่ได้ว่าใครมาดูใช่ไหมอันเนี้ยน่าจะแบบมีกำลังใจแล้วนะครับผมเอออย่างน้อย
ใช่ ครับร้อยวิวแรกนี่โคตรดีใจเลยพี่ดน
โอ้โหเอาร้อยวิวไม่น้อยนะบางคนทำ YouTube อะพอนะแบบว่ามีคนดูแค่ร้อยคนลองเอาร้อยคนมายืนตรงนี้สิเต็มนะ
หืม อ่าครับผม
จริงป่ะเนี่ยเต็มนี่ขนาดอยู่กันเนี่ยห้าหกคนนี้ก็ยังดูเยอะเลยยังดูแออัดเลยนี่ร้อยคนนี้เต็มนี่เลยนะไม่น้อยนะบางคนดูแบบเหมือนน้อยไงดูตัวเลขมันดูน้อยเดี๋ยวไปท้ออันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผมนะแล้วก็เออยังโชคดีนะยังไม่เจอจุดท้อของชีวิตผมอะโคตรท้อ
อ่า ครับผม ครับผม
<laughs> แต่ก็ผ่านมาได้ผ่านมาได้ฮะแต่มันก็เป็นประสบการณ์หลายๆอย่างมันจะต้องเจออีกเยอะฮะตอนนี้ผมว่านะมีอุปกรณ์อะไรในการทำ
ครับ
YouTube บ้าง
ถ้าเกิดหลักๆเลยอ่ะผมจะใช้เป็นกล้องมือถืออย่างเดียวถ้าเกิดแบบสมมติออกไปเอ่อผมจะมีแบบแนวไลฟ์สดด้วยเนาะ
อืมสะดวกสบาย อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ถ้าเกิดถ่ายก็อาจจะแบบตั้งกล้องสองตัวอะไรเงี้ยเอ่อแต่ส่วนใหญ่อาจจะเป็นมือถือซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีไมค์
อืม อืม
ไมค์ไร้สายขาขาจับกล้องพวกไนท์เทอฟี่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นการนั่งสัมภาษณ์กันแบบเนี้ยผมก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะขาตั้งกล้องเอาขาตั้งกล้องไปด้วยคลาสสิกที่ทุกคนต้องมีพี่ผู้ช่วยฮะ
ครับผม อ่าฮะ อ่าต้องอ่าฮะ อ่าใช่
<laughs> ผู้ช่วยครับ
สำคัญนะไอดอล
ไอดอล
แรงบันดาลใจในการที่จะมาทำด้านด้านเนี้ยด้าน creator พวกเนี้ยมีไหมฮะ
ผมตอบได้มากกว่าหนึ่งไหม
ได้เลยมีกี่คนลองตอบมา
ได้ใช่ปะ คนแรกเลยอ่ะผมให้คุณเปอร์เปอร์สเปกทีฟที่เปอร์สเปกทีฟเนี่ยเขาเป็นคนสัมภาษณ์แล้วก็คนที่สองเนี่ยคุณเคนนครินทร์
อืม
The Standard
อืม อืมอืม
อ่าคนที่สามเนี่ยเป็นดรวิทย์ดรวิทย์สิทธิเวคินประวัติศาสตร์แปดนาทีสามคนเนี่ยเขาเป็นนักพูดที่ดีครับ
อันนี้เริ่ม อืม อ่า
อ่าเป็นนักพูดนักสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนั้นผมเอาทั้งสามคนจริงๆมีเยอะกว่านี้พี่ดน
นะครับ อืม อ่าฮะอ่า
นั่นนี่
อ่าเยอะเยอะนะแต่เอาที่แบบว่าเราเลือกอ่า
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ป๋าเต็กผมชอบดูรายการเราแล้วเอามาปรับใช้เป็นตัวของผมเอง
ครับผม ปรับใช้ อืมโอ้โหดีมากเลยจุดสูงสุดดีกว่าจุดสูงสุดที่คิดว่าเราจะไปให้มันถึงถึงด้านทางเนี้ยด้าน
ครับผม
creator ด้านพวกเนี้ย
สองอย่างพี่ดน
อืม
อย่างแรกอ่ะผมอยากให้รางวัลช่อง
อืม
รางวัลช่องไม่ได้รางวัลตัวเองนะรางวัลช่องที่ผมคิดทั้งชื่อขึ้นมา
ครับผม อืม
สแลมเนี่ยมาจากการทุ่มเทเลยศัพท์ของมันคือสแลมเหมือนท่ามวยปั้มครับ
ครับผม อืมอืมอ่าอ่าฮะ
สแลมคือทุ่มอ่า มันคือสแลมแล้วก็รีวิวตามตามชื่อมาเลย
โอ้อ่า
ถ้ามันได้จนถึงแสน subscribe
โอ้โห
แล้วก็ได้โล่เงินมาอันนั้นคือรางวัลช่องพี่ดนแต่รางวัลส่วนตัวของผมอะผมอยากให้กำลังใจคนเป็นแรงบันดาลใจคน
ครับผม อืม
ที่เขาได้ดูได้ไปรู้จักกับพี่ๆทุกๆคนที่เขาผ่านอะไรมาบ้างจนถึงแบบเออคุณสะสมเขาสะสมของได้เยอะขนาดนี้เขาเขาต้องมีแรงบันดาลใจขนาดไหนอะพี่ดนใช่ป่ะมันมันไม่ได้แบบซื้อของเล่นแค่ตัวเดียวไม่ใช่แต่คราวนี้เขามีแบบโอ้โหเย้อะอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาชอบจริงๆใช่ไหมพี่ดนบางคนเขาไม่ได้เกิดมาแล้วมีพร้อมเขาต้องดิ้นรนทำงานเก็บตังค์แล้วก็ซื้อของที่ตัวเองอยากได้ในวัยเด็กด้วย
อ่าอ่าครับผม อ่าฮะใช่ใช่ อ่าอ่า โอ อืมอ่า ครับผม
แสดงว่าโอ้โหความต้องการของเขานี่ถือว่าแบบสุดยอดมาก
อ่าฮะสิ่งที่อยากทำต่อไปในช่องของสแลมรีวิวนี่คือ
อยากจะไปสนามบอลที่อังกฤษ
โอ้โห
อ่ามันค่าใช้จ่ายมันสูงเนาะ
สูงสูงเลยแหละอืม
ใช่ผมอยากจะไปไปอังกฤษไปถ่ายสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด
อ่าฮะ
อ่าหรือว่าไปสเปนซานติเอโกเบอร์นาบิวของมาดริด
อ่า อ๋อแปลว่าคุณตี้ชอบดูบอลชอบทีมอะไรฮะ
ชอบชอบ ถ้าผมอาจจะแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วกันนะพี่โดนเอ้ยผมจะโดน
ครับ
เด็กเขาเล่นไหมเนี่ย
<laughs> เอาละ
<laughs> ผมขายวิญญาณให้ปีศาจไปแล้วพี่
อ๋อปีศาจเออเออเวอร์
ใช่กรีดมาพุ่งเป็นสีแดงอ่าแมนยูนะแมนยูแต่ถ้าเกิดแบบสูงสุดเลยอ่ะผมจะชอบมาดริดเรอัลมาดริด
<laughs> อ่าฮะครับผมครับ ครับผม
อ่าราชันชุดขาวอะไรเงี้ยอืม
อืม ครีเอเตอร์ที่อยากจะร่วมงานด้วยที่สุดมีใครในดวงใจบ้างไหม
ขอมากกว่าสามได้ไหม <laughs> อ่า
ได้เลยให้เอาเลยเอาที่เผื่อเผื่อเขาดูอยู่
เอาคนแรกเลยนะพี่ผมอยากถ่ายพี่โอมค็อกเทลเพราะว่าพี่โอมค็อกเทลเก็บสะสมอุลตร้าแมนแต่ตอนนี้พี่โอมก็จะลามาเห็นหุ่นเซนไตแล้วแล้วก็อย่างอื่น
อ๋อ อ่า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 อุ้ยทางแนวเราเลยนี่
ใช่พี่
นะถ้ามีโอกาสก็อยากจะรอดูอยู่นะรอชมเหมือนกันนะรอชมอยู่ครับผม
ครับผม ฝากพี่โอมด้วยนะฮะ
อ่าฮะ <laughs> เผื่อแวะมาดูนะพี่อมนะ
ครับผมแล้วก็คนที่สองขอเป็นนัตติงนัตติงฮาร์ดคอร์
<laughs> อ่า
อ่านักมวยปั้มแล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยน้าต่อยเซมเบ้ครับ
ครับครับ โอ้โหตำนานทั้งนั้นเลยสุดๆทั้งนั้นเลยนะน้าต่อยเซมเบ้นี้มีความทรงจำเด็กๆไหมครับน้าต่อย
มีมีครับผมเคยมีโอกาสที่ได้ไปเล่นการ์ตูนเก้าเกมพี่โดนทันไหมที่เขาตอบคำถามแบบน้าต่อยจะมาตอบมามายืนตอบเอ่อถามคำถามแล้วเราก็ต้องตอบคำถามแล้วถ้าเกิดเราตอบคำถามถูกปุ๊บเราก็จะได้ของรางวัลตึ๊กตึ๊กตึ๊กผมว่าถ้าจำไม่ผิดอะประมาณแปดมีแปดรางวัลมั้ง
อ่า โอ้ โอ้โห อ๋อ อ่าอ่าจำจำได้จำได้ละเคยเห็นอยู่ช่องการ์ตูนตอนนี้ได้เจอบ้างยังฮะ
เออทางช่องเก้าการ์ตูน ล่าสุดได้ไปไปเจองานโอเดนย่าเมื่อ
อ๋อที่
กลางกลางปีที่วันนั้นผมเจอพี่ดนด้วย
ครับผม อ่าครั้งแรกเลยที่เจอกันครั้ง่แรกเลยใช่ที่
ใช ใช่อันนั้นก็คือแบบเราอยากจะไปเจอน้าต่อย
น้าต่อยอืมจุดเปลี่ยนของช่องที่ทำให้ช่องสลัมรีวิวแบบว่าเอ้ยต้องเดินหน้าต่อไปละมีคลิปไหนไหม
ตอนนี้ผมอ่ะกำลังคิดอยู่ว่าไม่แน่ใจระหว่างสามคลิปเนี่ยครับพี่บอลหนึ่งคลิปคลิปเซนเซย่าคลิปเซนเซย่าที่ผมไปถ่ายชื่อร้านว่า
ครับ
Crossbox อ่าเพราะว่าคลิปนั้นอ่ะมันไปแตะหมื่น
อืม
sub ก่อน
โอ้
ใช่ใช่
อ่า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 
แล้วก็คลิปที่สองเลยตอนนี้แบบแซงแบบโอ้โหแซงทุกคลิปเลยเป็นคลิปเสื้อบอล
อ่าฮะ
ผมไปรีวิวเปิดกระสอบอะครับเปิดเปิดกระสอบเสื้อบอลมูลค่าแบบโหแบบหลักแสนอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า เออ
เออ
โอ้ยนี่มัน
ที่ที่จตุจักร
ครับ
ครับผมกับพี่วัดร้านร้านพี่วัด
อ่าฮะ
ครับผมกับสามเป็นคลิปแบบิกที่ตึกเมกาพลาซ่าคือผมมาไม่แน่ใจระหว่างสามคลิปนี้
โอ้โหนี่คนละแนวกับที่ที่ตัวเองสะสมเลยนะสะสมเซนไตเริ่มจากเซนไตไปคลิปเปิดกระสอบบอล
ใช่ ใช่
แล้วก็ไปแบบอีก
<laughs> ครับ
เอ๊ะอันนี้ต้องต้องต้องวัดกันที่อ่าอะไรความรู้สึกดีกว่าว่าเราชอบอันไหน
เอางี้ผมอะที่ผมที่ผมทำคลิปทุกวันเนี้ยพี่ดนผมชอบหมดเลย
ครับ อ่า
ใช่ที่ไปเปิดกระสอบเสื้อบอลผมก็ชอบเพราะว่า
เออเป็นแนวที่เราชอบอืม
ใช่ณเวลานั้นที่ไปแบบิกผมผมก็เก็บสะสมแบบิกอยู่
อ่า
อย่างเงี้ยผมก็เลยไปแบบิก
อ่าอ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แน่นอนทางหลักของผมก็ต้องเป็นพวกรีวิวเซนเซนไตอยู่แล้วเซนไตไรเดอร์อุลตร้าแมนเมทัลฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า อ่าฮะ ครับผมอืม อ่า เออ
แต่เราอยากแตกแขนงมากกว่านั้นไงพี่ดน
ใช่คนเรามันก็ต้องไปเรื่อยๆนะอยู่กับที่มันก็ซ้ำเนอะมันก็เบื่อ
ใช่
นะฮะโอเค
ครับผม
งั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูของสะสมของคุณตี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างให้คุณตี้แนะนำแต่อย่างดีกว่านะฮะไปครับ
ได้ครับผมอย่างกำแพงเนี่ย
แนะนำเลย
ผมมาตั้งใจทำเป็น wall art อะพี่ดน
อ๋ออ่า
wall art อ่ะอันนี้ก็คือจริงๆเนี่ยที่เว้นว่างเนี่ยกำลังรอ
อ๋อคือให้มันเต็มหมดเลย
ใช่จะเป็นแบบกำแพ้งแบบโปสเตอร์เพราะผมแบบสะสมพวกโปสเตอร์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วชอบแบบแนวงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็
โอ อ่า ครับผม อ๋อ อันนี้ส่วนมากได้มายังไงฮะ
เรารู้สึกว่าเราชอบก็จะซื้อมาอะไรเงี้ยแต่บางอย่างก็จะหาซื้อได้ค่อนข้างยากโปสเตอร์ยูกินี่ปีนี้อันนี้ก็จะหายากแล้วก็นี่ตัวนี้จะหายาก
อ๋อ อ่า อ่า โอ้ยนี่บอกเหมือนทุกใบเลยเนาะ
ใช่อันนี้น่าจะเป็นแบบยุคแรกๆเลยมั้ง
อ่าฮะอ่าฮะ
ยุคแรกๆของยูกิอะครับนี่บูอาย
ครับ อ่าฮะ
<laughs> มันจะเป็นแบบเนี่ย monster เหลืองเยอะมากอะไรเงี้ยยุคยุคแรกๆนะ
อืม พอเอามาติดใส่กรอบแล้วมันโอเคเลยอะแบบว่ากูมีอะไรอะ
ครับ
<laughs> ตู้ฝั่งนี้คือมีอะไรบ้างคุณตี้แนะนำหน่อย
อ๋อ ก็ถ้าเกิดชั้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นแนวการ์ดอะพี่โดนจริงๆผมอยากวางเยอะกว่านี้นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าแต่ก็มันได้ประมาณนี้อันนี้เลยนี่พี่โดนจำได้ไหมตอนนั้นเราไปงานโอเดโอเดนย่ากัน
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าอา
ลายลายเซ็นน้าต่อยพี่โดน
อ๋อนี่
ผมได้รางวัล <laughs> วันนั้น
<laughs> เออ
พี่เอ่อคุณแซมจับรางวัลผมได้ครับคุณแซมส่งให้ผมมา
อ่า ครับผมอ๋อได้ลายเซ็นด้วย สุดยอดนี่
<laughs> อันนี้พี่พระกุ้งเซ็นให้
<laughs> อ๋อครับผมอ่าฮะมีลายเซ็นหมดเลยทุกคน
ครับผมอันนี้ใช่อันนี้พี่พระกุ้งเซ็นให้อะไรนี้ก็ของคุณแซม
อ่าฮะอันนี้ อ่าคุณแซมเซ็นนะครับผมโอเค
อ่า ตัวนี้มูลค่าจะพุ่งไปเท่าไหร่
อ่าฮะโอ้โหไปไกลฮะ
ไปไกลอะ <laughs> นี่สองใบนี้พี่ปอพี่ปอยูโรพี่ปอน่ารักมากขอบคุณพี่ปอด้วยนะครับนี่พี่ปอให้ผมมามีลายเซ็นพี่ปอด้วย
ไป อ๋อพี่ปอ อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม โอเค
ครับผม
วันนี้ก็เป็นยูกิ
ใช่
อันนี้ประกอบยัง
อันนี้ <laughs> ยังเลยยังไม่ว่างเลยพี่โดน
อ้าวเหรอเห็นเห็น เห็นเขาบอกประกอบยากป่ะอันนี้
อันเนี้ยมันเป็นแบบไม่มีคู่มือครับ
เออเอาเหรอเขาไม่มีให้เหรอ
ไม่มีคู่มือมันมีแบบแค่
อันนี้
standard ให้เราประกอบเล็กๆน้อยๆนอกนั้นอะทำเหมือนตัวต่อพันปีในในการ์ตูนเลย
โอ้โห จินตนาการเองเลย
ใช่ครับ
โอ้แล้วมันจะได้ไหมวะเนี่ยต้องใช้เวลาผมเคยเห็นในรีวิวช่องไหนไม่รู้ว่าเขาประกอบอ่ะ
ผม ไม่รู้เหมือนกัน เจ็ดชั่วโมงอ่ะ
เออ
เออเป็นของทางทางต่างชาติที่ตอนนั้นของออกมาเจ็ดชั่วโมงอ่ะ
ก็ เอาเหรออ๋อเออเออผมเคยเห็นแวบๆอยู่อันเนี้ยเคยเห็นอยู่โอ้ยแล้วไม่เออ
<laughs> ผมยังไม่ว่างประกอบเลย
แค่เห็นชิ้นส่วนอ่ะเอาจริงพอแล้วอ่ะแค่เอาง่ายๆถ้ามันมีแค่สองแผงแค่เนี้ยก็ไม่เอาแล้วไม่ยุ่งแล้วอ่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดต่อได้คือ
สุดยอด
คุณคือคนที่ถูกเลือกนะครับจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันจะเป็น Bearbrick พี่แต่ผมอ่ะขายไปส่วนหนึ่งแล้ว
อ่าฮะ อ่าครับ
อ่าก็จะเหลือประมาณนี้แก๊งเรนเจอร์ห้าตัว
อ่าอ่า เฮ้ยนี่ผมอะดูอยู่ไอ้
อะไรนะ อาบาเรนเจอร์
อ่าอ่านี่ก็เคยดูอยู่
อ่าของสะสมตั้งแต่เด็กๆแบบที่หลุดรอดมาได้นี่อันนี้พี่ดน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 เคยเคยดูไหมสมัยเด็กๆเขาจะเป็นแผ่นฟิล์มกลมๆ
อืม อ่ะ อ๋ออันนี้ของเด็กเหรอ อ๋อข้างในเหรอ
แล้วเสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็ส่องกับแสงแล้วก็กดกรึกกรึกกรึกมันก็จะเป็นภาพของดิสนีย์
อ่าอ่า อ๋อเหรอ อ่าอ่า อ๋อ
อ่ามันจะมีแบบ Star Wars ดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ย
เออเออมันเป็น เหมือนเหมือนจอจอขาวดำสมัยก่อนเด็กๆเออ
ใช่ใช่มันคือจอขาวดำสมัยก่อนอันนี้คือหลุดรอดมาจากผมสมัยแบบเด็กๆเลยนะจูเรนเจอร์
ไอ้พวกนี้ อันนี้คือของเก็บป่ะหรือว่าตั้งแต่สมัยเด็กเหรอ
เก็บครับ เออไม่ไม่ไม่อันนี้ผมตอนเด็กๆอ่ะผมเคยมีชุดหนึ่งหายหมดผมก็เลยไปประมูลมาปรากฏดันชนะเราได้มาก็เลยแบบได้มาหมดนี่เลยใช่
อ๋อซื้อตามสยาม อืมอ๋อ อ่า ครบชุดเลย โอ้โหสุดยอดอันนี้
ไปประมูลไปแข่งกับเขามาว่า
ฝั่งนี้ตู้นี้โอ้โหไอ้ไอ้มดแดงเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรบ้างฮะไอ้มดแดงแล้วมีพวกอะไรอ่ะมันเป็นรุ่นใหม่ๆมั้งวะใช่ปะ
อ่า อ่าหมดแดง รุ่นใช่มันมียุคโชวะเฮเซ
ผมผมเรียกไม่ถูกอ่ะเออ
เลวะมันมีสามยุค
เออ ผมทันแค่รุ่นเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทันหมายถึงว่าที่ดูอ่ะดูแต่รุ่นเนี้ยดูดูแต่รุ่นเนี้ย
อ่ะ ไรเดอร์วีหนึ่ง ที่ดู น่ะวี หนึ่ง วีสอง
เออเนี่ยรุ่นเนี้ยแต่รุ่นอื่นอ่ะผมไม่
อ่า
ไม่ไม่เคยดูอ่ะ
อันนี้ก็คือยุคยุคแรกผมมีครบเกือบหมดเลยอันนี้เป็นหมวกแบบสั่งทำ
โอ้ อ๋อเหรอ
ใช่พวกนี้เป็นสั่งทำ
หมวกกันน็อกเหรอเป็นอ๋อไม่ใช่
สุ่มได้สุ่มได้จริงๆพี่ดน
<laughs> อ๋อเหมือนเหมือนคอสเพลย์ไงเพราะว่าพวกคอสเพลย์ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่พวกพวกคอสคอสเพย์จะเอาไปใส่กัน
เฮ้ยสวยเฮ้ยเหมือนนะ อันนี้ใส่หัวคุณตี้ได้พอดีป่ะ
ใส่ได้ครับพี่ดนนี่อันนี้คีบาเรนเจอร์
อ๋อเหรอฮะอ๋อ อ๋อมันมีมันมีซิปข้างหลังถอดออกอยู่นี่
แต่แต่แต่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเป็นงานฮัสโบตัวตัวตัวนี้เป็นงานของแท้ครับ
อ่ะฮะ อ๋อเหรอเออ
ใช่ตัวนี้เป็นงานของแท้สามารถถอดได้
อ๋อมันเป็นพลาสติก
ใส่ได้
อ่าฮะแล้วนี่เขาทำจากอะไรอ่ะ
เอ่อโฟมเป็นโฟมใช่ครับ
พวกโฟมเนอะข้างในเออเออ เออแต่เขาก็ทำออกมาแบบเนียนเลยนะคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้ฝีมือคนไทยเลยคนทำเก่งมาก
<laughs> อันนี้ของแท้นะอ่ะดูออกไหมนะถ้ามุดไม่บอกว่าเป็นถ้าไม่บอกอ่ะอันไหนของแท้อันไหนของคนไทยทำดูไม่ออกหรอกจริงๆเนียนเลยอ่ะจริงๆ
สีแบบมันเงาเงาเนาะเนียนเงาเงา
มันมีมันมีกี่สีนะตัวพูด
ทยอยทำพี่ดนเพราะว่าหมวกใบหนึ่งค่อนข้างราคา
ราคาเจ็บเจ็บพอสมควร <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบอกราคาไม่ต้องบอกราคาไปคิดเอาเองแล้วกัน
<laughs> ที่ดูแบบก็ครบห้าห้าอันเนี้ย <laughs> ใช่ใช่
อันต่อไปก็เป็นอุลตร้าแมน
เอ่ออุลตร้าแมนใช่ยุคแรกๆนี่เกือบครบหมดเลยแต่ยุคหลังๆอ่ะผมสารภาพบาปเลยผมแทบไม่ได้ดูแล้วเราผมจะดูแบบอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนเซเว่นอุลตร้าแมนแจ็คเอททาโร่เลโอเนี่ยผมผมสุดประมาณนี้
อ๋อ อ่า อืม อ่าฮะ
นอกนั้นผมก็ไม่ได้ดูแล้ว
ยอดเออพอมันวางเรียงกันเยอะๆอย่างนี้มันสวยดีนะคือถ้ามันมีแค่ตัวสองตัวมันก็
มันจะหลงเหลงหลงเหลง
เออหลงเหลงอ่ะเนี่ยนักสะสมดูไว้นักสะสมดูไว้
<laughs> อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบรวมๆแล้วอ่า
แล้วต่อไป อ่ะอันนี้จะมีวันพีซแล้วก็นี่เป็นพวกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
วันพีซ เขาเรียกว่าอะไร Candy Toy
อ่ะฮะ
งาน Candy Toy
อ๋อจากเรื่องอะไรนะพวกนี้พวกเซนไตเหมือนกันป่ะ
ครับผม อันนี้คิวเรนเจอร์พี่คิวเรนเจอร์อันนี้ก็จะรวมๆเป็นตู้รวมๆครับผม
อ๋อคิเรนเจอร์ ดราก้อนบอลมีโปเกมอน อ่านี่นี่ยังจัดไม่เสร็จนะบอกคำเดียวว่าถ้าจัดเสร็จเดี๋ยวรอมาอีกรอบหนึ่ง
ยังใช่ใช่ มันของมันเข้าเรื่อยๆอ่ะพี่ดน
อ่า <laughs> อันนี้ตู้ใหญ่หน่อยอันนี้น่าจะเป็นตู้ที่ตีชอบที่สุดแล้วนะ
<laughs> ครับผม ใช่ครับภูมิใจมาก
เพราะมันแบบดูแบบว่าอลังการสุดแล้วตอนนี้นะฮะอ่ะแนะนำทีละตัวก่อนแบบว่า
ครับ เอาทีละตัวก่อนเลยเหรอ
เอาเอาแบบว่าเป็นหลักๆกันอ่า
อ่าอ่าถ้าเกิดฝั่งนี้โกไลออนทันพี่ดนทันไหมพี่ดนทันโกไลออนไหมฮะ
เซนไตกระบวนการพวกเนี้ยมันคล้ายๆกันหมดแต่ว่าเราจำชื่อไม่ได้
ครับผม อ่า
เหมือนเคยดูแหละแต่ว่าเราไม่รู้ว่าชื่ออะไรเออ
ครับผม อย่างตัวเนี้ยมี story ของมันคือยังไงพี่โดนลองมองแขนมัน
อ่า อ่า
อ่าพี่โดนมองแขนมันดีๆมันจะมีรอยแตกอยู่ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
คือตอนนั้นอ่ะเป็นร้านค้าผมอ่ะดันแบบขอเขาดู
อ่า
แล้วดันผมก็ไม่เคยจับเนาะเคยไม่เคยจับของเล่นเขาแต่คราวนี้พอเราเอาไปประกอบพอประกอบเสร็จปุ๊บเราถอดออกไม่เป็น
ครับ อ่า
สมัยยุคนั้นปรากฏไปฝืนเขา
อ่า
มันหักคามือผมทั้งๆที่เขาอ่ะจะขายนะ
โอ้ อ่าอ่าอ่า
ผมก็เลยพี่ขายขายให้ผมเถอะอะไรเงี้ยคือรับผิดชอบมาก็เลยต้องต้องเอามา
ใคร อ่า โอ้ปีความเป็นมานี่คือทำหัก <laughs> เออ
ทำหักทำของเขาหัก เออทำของเขาหักเอาอาวีโรโบเป็นของขบวนการคาร์เรนเจอร์ครับก็ครบเลยมีกล่องด้วยนี่กล่องอยู่นี่อาวีโรโบ
อ่ะ ครับ อ่ะโอ้นี่โอ้ ของเก่ามาก
อันนี้กล่องหนึ่งเก้าเก้าหก
โอ้โห
พี่โดนปีหนึ่งเก้าเก้าหก
หนึ่งเก้าเก้าหกอ่ะอันต่อไปเลยตรงนี้
ต่อไปก็เป็นกาโอคิง
อืม
กาโอคิงเนี่ยมันก็เป็นแบบเหล่าสรรพสัตว์ Power Animal หุ่นน่ะสามารถประกอบกันได้
อ่ะ
สามหมื่นสี่พันยี่สิบ แบบ
โอ้โห
คืออย่างนี้การประกอบของเขาอ่ะคือของเขามันจะมีตัวเยอะมาก พอเอาแขนอ่ะมาใส่ข้างหนึ่งปุ๊บชื่อเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอีกชื่อหนึ่งพอเอาแขนอีกตัวหนึ่งมาใส่ทั้งๆที่มันเป็นตัวเดียวกันนะชื่อเขาก็จะเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเลยมันเลยทำให้เขาเรียกว่าการสับวางอ่ะมันมีทั้งหมดห้าตัวใช่ป่ะแล้วพอมันเอาตัวนู้นตัวนี้มาสับกันได้อ่ะมันเลยมีการประกอบได้ทั้งหมดสามหมื่นสี่
เออ อ่าอ่า อ๋อเหรอเออเออ ครับ อ่าอ่า ใช่ โอ้ย
สี่พันกว่าแบบ
เฮ้ยอันนี้ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ยมาอันต่อไป
ต่อไปก็เป็นโกเซเจอร์อ่าหุ่นหุ่นขบวนการสวรรค์อะไรเงี้ยโกเซเจอร์
อ่าตัวนี้ อืมอ่า
แล้วก็จะเป็นตัวนี้อาบะเรนโออาบะเรนโอเป็นไดโนเสาร์
อ่าตัวนี้ อ่า อืม
คลาสสิกของทางโตเอะเลยก็ว่าได้พี่ดน
อ่าเหรอฮะอ่า
เขาจะแนวแบบอะไรก็ตามที่ออกมาเป็นไดโนเสาร์เนาะส่วนใหญ่ของเล่นเขาจะขายดี
อ่าอ่าใช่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 
เด็กชอบไดโนเสาร์
ชอบชอบขายไหมขายไหมขายไหม
ปีสองพันสาม ตอนนี้ไม่ขายพี่ดนถ้าราคาไม่ดีพอเฮ้ย
<laughs> อ่า โอเคอ่าให้ให้ราคาสูงๆหน่อยนะ
ครับผม เจ็ตแมนพี่พี่ดนเคย
อ่า อันเนี้ยดูรู้เลยเจ็ตแมนรู้เลยอันนี้ดูอ่า
นะ เจ็ตแมนเจ็ตอินคารอส
อ่าอ่าอ่า
อ่าเป็นหุ่นคลาสสิกคลาสสิกปี
ครับผม จำมันนี่ได้จำไม่ได้
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
น่ารัก อืมอืม
อ่าวิหกหรือถ้าเกิดแบบภาษาไทยเขาเรียกตรงม้วนวิดีโอนะวิหกสายฟ้าเจ็ตแมน
อ่ะครับผมอ่านะดูนะดูอันนี้ดูอันนี้ดูอยู่ใช่
<laughs> สนุกเป็นเป็นเป็นหนังที่สนุกอยู่โอเรนเจอร์โรโบโอเรนเจอร์โรโบปีหนึ่งเก้าเก้าห้าครับนี่กล่องกล่องกล่องอยู่นี่
ครับผมอ่าของนี้โอ้โห
นี่กล่องอยู่นี่ กล่องอยู่นี่
เหมือนบางสิ่งบางอย่างมันคุ้นสายตาเรา
อ่า
อืมในตอนเด็กๆอ่ะ
ครับผมก็เนี่ยเรียงมาเลยนะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
อืม อืม
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อ๋อ เรียงปีมาเลยมามามาทางนี้เนี่ย
เรียงเรียงใช่ใช่ อ่าต่อไปเป็นชั้นสองครับ
อันนี้อันนี้ เออชั้นสอง
อ่าชั้นนี้ก็จะเป็นแบบตัวโปรดหน่อยอ่าถ้าเกิดแบบตรงมุมนี้เลยโทโบเรนเจอร์
อ่าฮะ
ปีหนึ่งเก้าแปดเก้านี่กล่องกล่องอยู่นี่
อ๋อนี่มีกล่อง
หนึ่งเก้าแปดเก้ากล่องนี้จะคลาสสิกมากหนึ่งเก้าแปดเก้าเพลงสนุกมันเป็นเด็กวัยรุ่นโทโบเรนเจอร์ทุกบ้านแบบคนเก็บสะสมหุ่นเซนไตเนาะ
โอเรนเจอร์ อ่าฮะ อ่าฮะ
ควรจะต้องมีไว้ในบ้านอะ
อ่าเพราะมันคือ
ไดจูจินฮะ
อ่าไดโจจิน
อ่าหุ่นคลาสสิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เป็นเรื่องแรกที่เอออเมริกาซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเลย
อืม
เลยเป็น Power Ranger
อ่า
อ่า
อ๋อเหรอเออ Power Ranger เออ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 
ใช่ เป็นกระบวนการเรื่องแรกเลย พี่นนท์คิดดูแบบมันจะมีรีของเล่นนะออกมาเรื่อยๆเลยนะ
อ่าใช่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 
เออจนถึงคิดดูดิสามสิบสองปีทุกวันนี้ยังมีแบบของเล่นเขาขายอยู่เลยอะ
อ่าฮะ
แล้วมันยังขายได้อะพี่โดนไม่มีกระแสตกเลยอะ
มันขายได้ <laughs> ใช่ คือรุ่นใหม่ก็คือสามารถที่จะสัมผัสมันได้
ครับผมคืออย่างนี้ไอหุ่นขบวนการเนี่ยพี่ดนผมให้การรวมร่างเขาสวยที่สุดแล้วอะ
อืม
ในบรรดาที่แบบรวมร่างกันแบบไม่เลอะเทอะนะ
อ่าฮะ
การรวมร่างเขาทั้งเอาสามตัวเนี่ยมารวมใส่หุ่นคิงบาคิออนตัวเดียว
อ่า
สวยสุดหลายๆอย่างเท่ด้วยไอตัวตัวกลางดากอนซีซ่า
อ่า อ่า
ต้นแบบเขาน่าจะเป็นมาจากก็อดซิลล่า
อ่าฮะมันคุ้นไปหมดเลยมันพอพูดพอพูดมามันคุ้นไปหมดเลยเหมือนแบบว่าเออนึกถึงตอนเด็กที่เราดูอ่ะเราดูอยู่นะแต่เราเรานึกชื่อมันไม่ออกไงต้องคนที่เขาบอกว่าสะสมแบบว่าเรารักมันจริงๆอ่ะ
คุ้นหมดใช่ไหม ครับผม
ลองถามดราก้อนบอลสิผมรู้ทุกตัว
เดี๋ยวไว้ผมจะไป จะเอ่อไปเอ็กกับช่องพี่โดนนะ
เออ ได้ครับผมได้ได้ได้ว่ากัน
อ่า อ่ะแล้วก็ต่อมาเป็นเซนเซีย
ว่านี่นี่ไอ้อลังการโอ้โห
ผมบอกเลยต้องเก็บหุ่นอะยังไม่เหนื่อยเท่าเก็บเซนเซย่าเลยพี่ดน
อ่าฮะเพราะว่า <laughs> ตามหาด้วยแล้วก็ราคาด้วย
เออเพราะว่าแบบ มันเราต้องซื้ออะ ไอ้หมดเนี่ยเราต้องซื้อทีละตัวใช่ไหมพี่ดนแต่ถ้าเกิดหุ่นเรนเจอร์อะสมมติเราซื้องานกล่องมา
อืมใช่ใช่ อ่าฮะ ครับ
ทีเดียวจบเลยแล้วเราก็ประกอบปุ๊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 บตั้งแต่หมดเนี่ยถ้าเราอยากได้ครบสิบสองราศีอ่ะผมอันอันนี้ถือว่ายังไม่ได้ครบนะเพราะว่ายังไม่มีโพไซดอนเลย
อ๋อ ประกอบใช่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  ทุก อ่าฮะ อ่า
ยังไม่มีฮาเดสเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้โหแค่สิบสองราศีนี่ก็น้ำตาร่วงแล้วล่ะ
สิบสองราศีแล้วไหนจะบอล
บอลเซนอีกอ่าห้าตัว
บอลเซนอีกห้าตัวสิบเจ็ดตัวแล้วอ่ะพี่ดน
แล้วบอลเซนมันมีไม่ใช่มีแค่เกาะนี้นะมันมีตั้งหลายแบบอีกนะ
มันมีมันมีทั้งหมดเขาเรียกว่าเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองเวอร์ชัน
อ่าสอง
cross สามของผมอ่ะอันนี้คือ
อ่าฮะ
cross สาม
ครับผม
cross หนึ่ง
ตามไหมจะตามไหมข้อหนึ่ง
ไม่ดังแต่ cross หนึ่งเขาเรียกว่ารุ่นหมวกกันน็อกรุ่นนั้นคือรุ่นแรกแบบเป็นเป็นรุ่นแบบหมวกหมวกกันน็อกอ่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
อันนั้นสวยสุดคลาสสิกสุด
อ่า ยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์นะ
ใช่ใช่ใช่แต่ผมอยากได้นะแต่ราคามันมันไม่น่ารักเลยอ่ะพี่
มันไม่ไหวไหม ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวเป็นหมื่นนะ
<laughs> เห็นราคาแล้วแบบโอ้โห
เป็นหมื่นนะ
อืมตัวตัวเดียวนะ
เออ ไม่ไม่ไม่เอ่อห้าตัวรวมกันส่วนใหญ่แบบเนาะจะเขาจะขายห้าตัวรวมกัน
ครบเซ็ตเอาห้าตัวใช่ไหม อ่าฮะ เดี๋ยวรอดูว่าคุณตี้จะเอาไหม
ไม่เอา
<laughs> ไปคอมเมนต์ช่องคุณตี้เยอะๆบอกเอาห้าตัวรุ่นแรก <laughs> อ่าฮะอ่ะชั้นต่อไป
ได้ครับ ชั้นที่สามนะฮะ
อ่าสวยอันนี้ตัวนี้สวยจังเลย
อ่า ตัวนี้ชื่อว่ามาจิคิง
อืม
มาจิคิงเนี่ย ทางนู้นน่ะ เออเขาจะยุคปี สองพัน หน่อยๆเนี่ยแหละ เขาได้คอนเซ็ปต์มาจากอะไรด้วยฮะ
ฮะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
อ่า
เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเขาเป็นเขาเป็นขบวนการจอมเวทใช่ไหมครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาตอนนั้นแฮร์รี่พอตเตอร์ดังมาก
อ่าอ่า
อันนี้คือกล่องเขา
อ๋อ
อาปี
นี่ก่อ่น
สองพันห้าสองพันห้า
อ่าอ่า
นี่แต่ยุคนี้ชื่อว่า Mega Ranger
อ๋อคือนี่นะเซ็ตมันอืม
ใช่เป็นคนเป็นเป็น เป็นคนแบบเป็น figure คีย์บอร์ด
นะครับ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
อ่าฮะ
มันจะเริ่มเป็นเทคโนโลยีแล้วคอมพิวเตอร์
อืม
คอมพิวเตอร์โทรศัพท์
อ่าอ่า
มือถือและอะไรเงี้ยอ่ายุคยุคนั้นจะเป็นอย่างนั้นอ่าเป็น
เริ่มทันสมัยขึ้นมาหน่อยโอเค
เป็นเริ่มทันสมัยแล้วไดเรนเจอร์
อเวนเจอร์
อ่าเป็นขบวนการหนึ่งในขบวนการที่ผมชอบแล้วกัน
อืมอืมอืมอันนี้
มันเป็นขบวนการที่เท่
อืม
สู้มัน
อืม
เป็นตัวแบบเป็นตัวแรกเลยที่เป็นมังกรอ่ะพี่ดน แล้วอยู่ดีๆมันพับมาเป็นแบบเป็นหุ่นยนต์เลย โดยที่ไม่ต้องไปรวมร่างกับใครเลยอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ชั้นที่สามโอ้โห
อืมอันนี้คือรุ่นไหน
ก็เริ่มเริ่มใหม่ๆแล้ว
ทันสมัยขึ้นมาหน่อยนึงอ่าฮะ
ทันสมัยขึ้นมาหน่อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแนว Ranger
อันนี้ก็อ่าอ่า
อ่าเป็น Ranger Key อะไรอย่างเงี้ย
นี่หมดเลย อือหือเฮ้ยมันสวยดีอะพอวางเยอะๆอย่างเงี้ย
ผม ใช่ใช่ พี่ดนเชื่อไหม Ranger Key อ่ะ แบบเวลาเขาจะหาแบบเป็นเซตอ่ะพี่ดนหายากมากเลยนะ
เอาเหรอเออเออ
ใช่ครับ คือปกติเราจะเห็นแต่สีแดงใช่ป่ะแต่ไอ้สีพวกสีเหลืองสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
หายากนะพี่ดน
เอาเหรอ
ถ้าเกิดเรามาตามหาที่หลังนะครับเราเราไม่ได้ไปซื้อเป็นเซตเลยอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
จะจะจะค่อนข้าง
อันนี้ส่วนมากซื้อเป็นเซ็ตมาเลยใช่ไหม
ไม่อ่ะพี่ดน
ตามหาที่ตู้เหรอ
ตามหาทีละตัว
โอ้โหโหดจังตู้เนี่ยให้ดึงมาตัวหนึ่งที่คุณห่วงที่สุดขอตัวเดียวเลยต้องมีตัวหนึ่งที่แบบว่า
ตัวเดียวเลยเหรอพี่ดน
ห่วงห่วงที่สุดเลย
มันห่วงคนละแบบอ่ะพี่ดน
ไม่เอาตัวเดียวที่แบบว่าห้ามห้ามยุ่งกับตัวนี้เลยมีไหมเนี่ย
เอาตัวเดียวเหรอ อ่าผมให้นี่ไดเรนเจอร์
อ่า
ถ้าเกิดถ้าเกิดบอกว่าไม่แบบผมไม่ค่อยอยากขายนะ
อ่า
ตอนสมัยผมเด็กๆ คุณแม่ผมอ่ะเขา เขาเก็บเงินหลายเดือนเลยเพื่อซื้อให้ผมเล่นสมัยนั้นมันแพงมากแต่ผมดันทำมันพังคามือผมผมก็เลยแบบ
อันนี้คือซื้อมาใหม่ใช่ไหม
อันนี้คือซื้อมาใหม่ใช่ครับ
ไปหาอ๋อคือเป็นความทรงจำแล้วซื้อกลับมา
ใช่
ซื้อความทรงจำกลับมา
เป็นตัวแรกเลยแล้วกันที่ทำให้ผมมีทุกอย่างในวันนี้เริ่มทุกอย่างเลย
ตัวแรกเลยนะฮะตัวนี้นะ
ใช่เป็นเป็นตัวแรกเป็นขบวนการเนี้ยขบวนการแรกที่ผมอะเริ่มซื้อเข้ามาแล้วทำให้ผมมีทุกวันเนี้ยทำให้ผมเป็นพ่อค้า
อ่ะฮะ อืม อ่ะฮะอ่ะฮะ
ทำให้ผมทำช่อง YouTube อะไรเงี้ยเพราะตัวนี้เลย
อ่าอ๋อนะครับผม
จุดเริ่มต้นทั้งหมด
บอกก่อนคุณตี้ยังเก็บไม่เสร็จแต่ยังเหลืออีกเยอะนะคือคือ
ใช่จริงๆมันยังมีผมผมเก็บเสื้อบอลอยู่นะ
มีอีก เออเนี่ยคือยังเก็บไม่เสร็จเราลองมาถ่ายก่อนไง
ครับผม ยูกิลายูกินี่ก็เป็นเรื่องแรกแล้วกันพี่ดนที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จแล้วกันเนาะเพราะผมเคยได้ได้รางวัลกับการเล่นการ์ดยูกิ
อืม อ๋อเหรอโอ้โห
มาอะไรเงี้ยผมก็เลยชอบยูกิแล้วการ์ตูนสมัยนั้นมันสนุกด้วยอย่างเงี้ย
อ๋ อ คือยูกิการ์ดคือไปแข่งไปไปแข่งกับเขาเนี่ยเหรอ
การ์ดการ์ด การ์ดเกม ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอได้รางวัลด้วย
ได้ได้รางวัล
มีมีมีถ้วยให้ดูไหมฮะ
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ครับอันนี้เป็นถ้วยรางวัล
เฮ้ย โอ้ยมีถ้วยด้วยอันนี้โอ้โห
อันนี้จะเป็นแบบบางทีผมไปเตะฟุตบอลมาอะไรเงี้ยเออก็ก็จะมีถ้วยรางวัลอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้อันนี้พี่โดนดูดิเก่าขนาดไหนอ่ะ
อ่า อ่าดู อ๋อ เก่ามากปีไหนเนี่ยปีสองพันเจ็ดโอ้โห
เมื่อปีสองศูนย์ศูนย์เจ็ด ใช่สองศูนย์ศูนย์เจ็ด
อันอันนี้คือการ์ดยูกิที่ได้มาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมอันนี้เอ่อ
จากที่ไหนเอ่ย
King of Duelist Tournament จัดที่ตอนนี้มันเป็น Away One นะโดน
อ่าอ่า
อ่าเมื่อก่อนเขาเรียกพิษลมพลาซ่าผมน่าจะได้วันนั้นอะได้ที่สองแต่ผมอะได้เข้ารอบเป็นคนที่หนึ่งเพราะว่าเขาจะคัดไปแข่งสิงคโปร์อีกรอบหนึ่ง
อ่าครับผม อ่า โห
ใช่แต่แต่ผมอะไม่ได้ไป
อ่า
อ่าเพราะว่าพี่คนหนึ่งเขาเขาเก่งกว่า
อ๋อ
อ่าใช่
โอ้ได้ถ้วยมาก็สุดยอดแล้วนะฮะ
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวอันนี้ก็ลูกฟุตบอลนี่มีลายเซ็นไหมหรือไม่มี
ไม่มีพี่
<laughs> อ๋อนึกว่ามีลายเซ็น
จะเป็นเนี่ยพี่เห็นเก่าๆพวกนี้ปะ
อ่าฮะ
คือผมผ่านการใช้งานมาหมดแล้วแต่ก็คือไปเตะมาจริงๆผมจะมีเก็บทั้งรองเท้าสตั๊ด
อ๋อเราเราไปเตะมาแล้วเราเก็บไว้ ครับผม
แล้วก็เสื้อบอล
อ๋อมัน
อีกอะไรเงี้ยเสื้อบอลยุคนี้มันเขาเล่นแบบยุคเก้าสิบเนี่ยพี่แบบเสื้อเสื้อบอลนะเนาะ
อ่าฮะ อ่าอ่า สมัยก่อนนะ
ใช่สมัยก่อนเป็นเขาจะแต่งเป็นแฟชั่น
มัน ครับผม
อย่างเงี้ยครับ
นำเสนอหน่อย
อันนี้เป็น
อันเนี้ยผมทันอันเนี้ยผมดูอยู่
เออจะบอกว่าไงดีเป็นบอร์ดเป็นเออเป็นบอร์ดอะครับจะบอกเป็นงานศิลปะก็ได้
กระบวนการเนี่ย ครับผม อ่า
อ่าพวกเนี้ยผมอะวางวางแบบเอง
เออ
ออกแบบแบบโลโก้วางตรงนี้ให้มันมีขยายเท่านี้ก็คือคุยกับคนทำเลยว่าเออต้องการให้มันแหว่งแบบนี้อย่างอะไรเงี้ย
อ่า
พี่โดนลองสังเกตดูว่าพื้นสีชมพูแต่ทำไมตัวตัวสีชมพูเงี้ยทำไมมันแบบมันไม่กลืนกันอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบต้องคุยกับคนออกแบบครับให้เขาวางเส้นยังไงอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่ามันไม่ อ๋อ
แล้วภาพที่เราหามาจะต้องแบบไม่แตกด้วยอย่างเงี้ยเนี่ยลองลองพี่โดนลองดูสีดำจริงๆมันควรจะแบบเอ้ยดำดำปุ๊บกลืนเลยแต่พอเห็นอย่างเงี้ยมันยังแบบเออเห็นเป็นตัวคนอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่า ดำดำซื้อหมดเลยอ่ะ เป็นตัวเออสุดยอดสวยนะเนี่ยเออสวยนะเนี่ย
ครับผมมีมีมีคนผมเคยถ่ายเข้าไปในกลุ่มแบบเขาเอ้ยไอไอแผ่นเนี้ยซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยบอกมันมันไม่มีขายนะอันเนี้ยผมออกแบบเองเอออะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดอยากแต่ถ้าเกิดชอบจริงๆก็ลองติดต่อมาเดี๋ยวผมสั่งสั่งได้เลยก็คือคืออาจจะเป็นต้องแบบนี้นะพี่ดนใช่เพราะว่าแบบโอ้ถ้าเกิดจะออกแบบใหม่เลย
อ่าฮะ อ๋อ <laughs> หา ไม่ได้หาได้ อ่าฮะ อืมมันใช้เวลาเนอะมันต้องผ่านไป
ค่อนข้างใช่ใช่มันมันใช้เวลาอันนี้ผมก็คิดนานอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ที่ที่จะให้มันออกมาเป็นแบบเนี้ยครับ
เดี๋ มีอะไรที่ไม่รู้และได้รู้อีกเยอะมากฮะที่มาที่นี่นะต้องขอบคุณคุณตี้มากๆเลยนะฮะก็อ่าเขาเรียกว่าเชิญให้มาถ่ายทั้งที่ยังไม่เสร็จนะเนี่ย
ครับ ครับผม
นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เปิดโลกใหม่มันมี story แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะมันมีที่มานะฮะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการใหม่ที่มาเปิดกว่าจะเป็นครีเอเตอร์นะครับจากช่อง
ใช่
DonnyXseed นะครับผมนี่คนแรกคุณตี้ของเรานะครับผมก็
ขอบคุณครับ
อย่าลืมไปกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผมช่องตะดำรีวิวนะฮะแล้วก็ครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปนะฮะว่าจะไปเจอกับใครนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย
ครับผมฝากด้วยนะครับ บ๊ายบายอ่ะผมก็ไปตามหามาให้อันนี้เป็นแนวแบบโปสเตอร์
อยู่ในใจเลย โอ้ขอบคุณมากครับผม โอ้สวย
อ่า
อ่าโอ้ดีอันใหญ่เบ้อเลย
อ่า ใช่แล้วก็เป็นแก้วน้ำ
นะแล้วก็แก้วน้ำว้าวโกโกฮางด้วยหรือเปล่าโอ้
ของอิจิบัน โกฮังนี่อันนี้ครับน่าจะเป็น
อ๋อ อ๋อตัวนี้
ตัวนี้
โกเทนคุดโอเคครับผมนี่ฮะโอ้ขอบคุณขอบคุณคุณตี้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับได้ครับผม
ครับผม ขอบคุณพี่ดนนะครับ